ถ้าอยากเห็นข้าวขึ้นหม้อนะครับวิธีการแรกเราจะต้องเลือกซื้อข้าวหอมมะลิเก่า คือข้าวหอมมะลิเก่าเนี่ยมันถูกเก็บรักษามานะครับข้าวมันมีการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลมันทำให้มีการดูดซับน้ำได้มากขึ้นแต่ระหว่างที่เราหุงเนี่ยมันจะดูดซับน้ำได้ดีพอดูดซับน้ำได้ดีข้าวมันจะฟองตัวมากขึ้นมันก็จะทำให้เราหุงข้าวขึ้นหม้อต่อมาข้อที่2ก็คือเราจะต้องใส่น้ำในอัตราส่วนที่ถูกต้องพอเราใช้ข้าวหอมมะลิเป็นข้าวหอมมะลิเก่าอัตราส่วนที่ถูกต้องก็จะประมาณข้าว1ส่วนน้ำ 1.25 ถึง 1.5 ส่วนคือมันจะใช้น้ำปริมาณที่มากขึ้นเพราะว่าข้าวมันดูดซับน้ำมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำปริมาณที่ไม่ถูกต้อง 1 อาจจะแฉะไป 2 หรืออาจจะทำให้ข้าวมันไม่สุกทั่วแล้วมันก็จะแข็งนั่นเองนะครับอันที่3นะครับก็ต้องเลือกซื้อข้าวหอมมะลิเก่าที่ยี่ห้อเราก็พยายามเลือกยี่ห้อที่เขามีการควบคุมเรื่องระยะเวลาเก็บรักษาของข้าวนะครับเพราะว่าบางทีสมมติเราไปใช้ยี่ห้อหนึ่งละปรากฏว่าช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยมันก็หุงได้อยู่แต่ว่าพอเวลาผ่านไปนะครับช่วงมกรากุมภาเนี่ยกลายเป็นว่ามันเป็นช่วงหน้าข้าวใหม่อีกปีนึงข้าวตัวนี้มันจะไม่เหมือนเดิมมันก็จะเป็นข้าวของปีถัดมานั่นเองสรุปง่ายๆก็คือพยายามดูยี่ห้อที่เขามีการเก็บรักษาข้าวแล้วก็คัดแยกเวลาการรักษาข้าวทำให้เราหุงข้าวมะลิเก่าได้ขึ้นหม้อตลอดนะครับไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเราเลือกซื้อบางยี่ห้อมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับบางครั้งมันอาจจะทำให้เราหุงแฉะได้แล้วเราก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราก็ขึ้นหม้อบางครั้งเราก็หุงแฉะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับ